Eager of Know จะพาไปจัด 5 อันดับพระเหมือนลอยองค์ ยอดนิยมตลอดกาล ไม่ใช่แค่ของขลัง แต่เป็นสมบัติศักดิ์สิทธิ์ที่นักสะสมทั่วประเทศแสวงหาทั้งความหายากพุทธคุณและตำนานที่อยู่ในทุกองค์ ที่นี่ Eager of Know ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางของแท้ที่ชุมชนของเรา Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมาย ให้ร่วมประมูลและเช่าบูชา เพื่อเสริมดวงที่แอดไลน์ @hmq0599T 5 อันดับพระเหมือนลอยองค์ยอดนิยม อันดับที่ 5 พระรูปเหมือนลอยองค์หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค พิมพ์ก้นระฆังปี 2512 หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค เป็นหนึ่งในพระเกจิอาจารย์ที่ได้รับความเคารพนับถืออย่างสูง มีพุทธคุณในด้านเมตตามหานิยม โชคลาภและแคล้วคลาดปลอดภัย หลวงพ่อพรหมท่านมีวิธีปลุกเสกวัตถุมงคลที่ไม่เหมือนใคร หลวงพ่อท่านจะใช้บาตรเป็นหลัก จุดเทียนชัยให้หยดลงในบาตรน้ำมนต์นั้น แล้ววนเทียนรอบบาตร9รอบ จากนั้นเจิมด้วยดินสอพองลงบนวัตถุมงคล จากนั้นท่านจะลืมตาเพ่งจิต พร้อมกับใช้มือคนวนในบาตรนำน้ำพระพุทธมนต์ประพรมวัตถุมงคล แล้วหลวงพ่อจะถือบาตรนั้นวางที่วัตถุมงคล เพ่งจิตจนวัตถุมงคลมีรังสีพุ่งออกมา สุดท้ายประพรมน้ำมนต์อีกครั้งเป็นอันเสร็จพิธี หนึ่งในรุ่นพระรูปเหมือนลอยองค์ยอดนิยมของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคอันดับต้นๆที่นิยมของท่านก็คือ พระรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อพรหมปีพุทธศักราช 2512 หรือที่เรียกกันว่าก้นระฆัง จัดสร้างขึ้นเพื่อหารายได้เพื่อจัดสร้างมณฑปซึ่งหลวงพ่อพรหมท่านทำการปลุกเสกด้วยตนเองตลอดทั้งไตรมาสและพระรูปเหมือนลอยองค์รุ่นนี้มี3เนื้อด้วยกัน คือเนื้อทองเหลืองทองเหลืองชุบ 1,000 องค์ เนื้อทองแดงรมดำ 5,500 องค์ เนื้อตะกั่ว 350 องค์ สำหรับจุดสังเกตนั้นเราสามารถสังเกตจากขอบขององค์พระที่มีร่องรอยตกแต่งด้วยตะไบหางหนู ความพิเศษคือโค้ดตรงบริเวณใต้ฐานขององค์พระและระฆังของแต่ละองค์นั้นจะไม่เหมือนกัน เนื่องจากเป็นการทำด้วยฝีมือคนไม่ใช่เครื่องปั๊มนั่นเอง คาถาบูชาหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค ตั้งนะโมสามจบและกล่าวคำว่า พรหมาอาราธนานัง เมตตา สุขตะมหาลาภัง สัพเพปิ อันตรายาเม มเหสุง ประสิทธิเม อันดับที่ 4 รูปเหมือนลอยองค์หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง พระธรรมมุนีหรือหลวงพ่อแพรเขมังกโร เทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำน้อย วัตถุมงคลของหลวงพ่อแพรเป็นที่นิยมสะสมอย่างสูงมาโดยตลอด มีหลายร้อยพิมพ์ ทั้งเนื้อผงและเนื้อโลหะ ท่านจะไม่เน้นเรื่องความสวยงาม แต่เน้นเรื่องความเข้มขลังในพิธีปลุกเสก ความศักดิ์สิทธิ์แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง เมตตามหานิยม อุดมด้วยลาภผลและโภคทรัพย์ เหรียญ M16 หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง เหรียญในตำนาน เหรียญไตรมาสรุ่น 2 พุทธศักราช 2513 หรือที่เรียกติดปากกันว่าเหรียญ M16 เพราะว่ามีเรื่องเล่าขลังยิ่งนัก มีทหารพลล่มจากค่ายป่าหวายลพบุรี มารับเหรียญไปแจกเพื่อนร่วมรบกับทหารคอมมิวนิสต์ในสมัยนั้น มีนายทหารคนหนึ่งไม่เชื่อเรื่องนี้ จึงทดลองยิงด้วยปืน M16 ปรากฏว่ากระสุนนั้นกลับไหลออกจากปากกระบอกเหมือนกับสายน้ำตกลงบนพื้นตรงหน้าเหรียญนั่นเอง เรื่องอภินิหารนี้ทำให้เหรียญรุ่นนี้กลายเป็นเหรียญในตำนานที่นักสะสมและผู้ศรัทธาต่างก็หามาบูชา และสำหรับรูปเหมือนลอยองค์ของหลวงพ่อแพรในตำนานคือ รูปเหมือนลอยองค์รุ่นแรกของหลวงพ่อแพรปี 2508 จัดสร้างเป็นที่ระลึกในการทำบุญอายุครบ 60 ปี มีเทคนิคการปั๊มขนาดสูง 2.5 คูณ 2.0 เซนติเมตร รุ่นนี้มี 2 บล็อกด้วยกันคือ บล็อกแขนเรียบกับบล็อกแขนแตก ทั้งสองพิมพ์นี้พุทธคุณไม่ได้เป็นรองกันเลย เพราะผ่านพิธีปลุกเสกจากหลวงพ่อแพรด้วยตัวเอง คาถาบูชาหลวงพ่อแพรตั้งนะโมสามจบแล้วกล่าวว่า อิมินาสกาเรนะ เขมังกะระเถรัง อภิปูชยามิ อิมินาสกาเรนะ เขมังกะระเถรัง อภิปูชยามิ อิมินาสกาเรนะ เขมังกะระเถรัง อภิปูชยามิ ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางของแท้ที่ชุมชนของเรา Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมาย ให้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวงที่แอดไลน์ @hmq0599T อันดับที่ 3 รูปเหมือนลอยองค์หลวงพ่อเกษมเขมโกแห่งสุสานไตรลักษณ์ หลวงพ่อเกษมเขมโกหรือครูบาเจ้าเกษมเขมโกหนึ่งในพระเถราจารย์ของประเทศไทยที่มีผู้เคารพศรัทธาเป็นจำนวนมากท่านเป็นเจ้านายในราชวงศ์ทิพจักรนามเดิมว่าเจ้าเกษมณลำปางเป็นบุตรในเจ้าน้อยหนูณลำปางกับเจ้าแม่บัวจ้อนณลำปางและเป็นราชนัดดาในเจ้าบุญวาทวงมานิตเจ้าหลวงผู้ครองนครลำปางองค์สุดท้าย สำหรับรูปเหมือนลอยองค์ยอดนิยมของหลวงพ่อเกษมเขมโกมีหลายรุ่นด้วยกันแต่ที่นิยมอันดับที่หนึ่งก็คือรูปเหมือนลอยองค์หลวงพ่อเกษมเขมโกรุ่นก้นหนูพุทธศักราช 2518 หลวงพ่อท่านได้มอบหมายให้เจ้าประเวศณลำปางและคณะศิษย์ได้สร้างขึ้นเพื่อหารายได้สร้างถนนลาดยางเข้าไปยังอนุสาวรีย์เจ้าแม่สุชาดาหมู่บ้านวังย่าเท่ารุ่นนี้เป็นรุ่นตำนานเพราะว่าเป็นรูปหล่อรุ่นแรกของหลวงพ่อเกษมเขมโกมีความเหมือนหลวงพ่อมากที่สุดรุ่นหนึ่งองค์พระมีความสวยงามคมชัดและใช้เวลาปลุกเสกนานกว่าทุกรุ่น สำหรับรูปตัวหนูใต้ฐานมีที่มาถึงปีชวดอันเป็นปีนักษัตรของหลวงพ่อเกษมท่านเอง คาถาบูชาหลวงพ่อเกษมเขมโก โอกาสะโอกาสะอาจาริโยเมนาโถพันเตโหตุอายัสมาเขมโกภิกขุเมนาโถพันเตโหตุอาจาริยังวันทามิหัง อันดับที่สองพระรูปลอยองค์หลวงพ่อเงินวัดบางคลานหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครูบาอาจารย์ผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เลื่อมใสศรัทธามายาวนานวัตถุมงคลของท่านนั้นขึ้นชื่อว่าพุทธคุณครอบจักรวาลคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดเมตตามหานิยมและเชื่อกันว่าหากขอเรื่องเงินก็ได้เงินค้าขายร่ำรวยสมดังใจวัตถุมงคลของท่านเป็นที่เสาะหาอย่างสูงต่อเนื่องมาตลอดหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจัดสร้างขึ้นเป็นที่นิยมหลายพิมพ์และเป็นที่กล่าวถึงคือพระรูปเหมือนลอยองค์หลวงพ่อเงินได้รับความนิยมมากด้วยลักษณะคล้ายพระสังกัจจายสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์และผู้อุดมไปด้วยโภคทรัพย์ สุดยอดหลวงพ่อเงินวัดบางคลานระดับตำนานพิมพ์ขี้ตารุ่นหนึ่งแยกเป็น4พิมพ์ด้วยกันคือพิมพ์5ชาย พิมพ์4ชายใหญ่ พิมพ์4ชายเล็กและพิมพ์3ชาย ที่มาของพิมพ์ขี้ตานี้มาจากตานั้นมีรอยเม็ดติ่งซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์นั่นเองลักษณะใบหน้าตามภาพเส้นสังคาติมีมิติคมชัดมีลักษณะเป็นขั้นบันไดเป็นไปตามสเต็ป พระหลวงพ่อเงินมีการหล่อวิธีโบราณทำองค์ต่อองค์ พิมพ์สองฝั่งและนำมาประกบกัน จึงมีรอยตะไบที่องค์พระให้เห็นชัดเจน พระคาถาบูชาหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ตั้งนะโมสามจบแล้วต่อด้วยอะกะอะทิอะทิอะกะทิอะกะอะวันทามิ อาจาริยันจะหิรัญยะนามกังทิรังสิทธิทันตัง มหาเตชัง อิทธิมันตัง วสาทะรัง อันดับที่หนึ่งรูปเหมือนลอยองค์ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ถือเป็นที่สุดแห่งความศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะรุ่นไหนทุกเนื้อทุกพิมพ์ คือที่หนึ่งแม้ไม่แท้ก็ยังเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ พระรูปลอยองค์หลวงปู่ทวด รุ่นเลขใต้ฐานเบตงปี 2505 ที่สร้างขึ้นที่วัดพุทธาธิวาสอำเภอเบตง จังหวัดยะลา และปลุกเสกโดยท่านพระครูวิสัยโสพล พระอาจารย์ทิมธรรมทโร เพื่อหาเงินสร้างวิหาร ประดิษฐานรูปหล่อหลวงพ่อทวดณวัดพุทธาธิวาสอำเภอเบตง เพื่อให้ชาวเบตงได้กราบไหว้บูชา เดิมทีตั้งใจทำเนื้อว่าน แต่พระอาจารย์ทิมวัดช้างให้กล่าวว่า หลวงพ่อทวดนิมิตไว้ให้สร้างพระเนื้อว่านเพียงครั้งเดียว จึงนับว่าเป็นพระรูปเหมือนหลวงปู่ทวดเนื้อโลหะครั้งแรกเลยทีเดียว และครั้งนี้มีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีประกอบพิธีเททองใหญ่ และพระอาจารย์ทิมได้นำผงว่านจากการสร้างพระหลวงพ่อทวดเนื้อว่าน รุ่นแรกปี 2497 มาบรรจุใต้ฐานองค์พระหลวงพ่อทวดด้วยตัวท่านเอง พร้อมมีการตอกเลขกำกับ 1 ถึง 999 องค์ นับว่าเป็นพระที่รวมทั้งพุทธคุณ แรงศรัทธาของชาวเบตง และเป็นพระเครื่องที่สืบทอดนิมิตคำสั่งจากหลวงปู่ทวดโดยตรงทำให้รุ่นเลขใต้ฐานเบตงนี้ เป็นหนึ่งในพระเครื่องที่ทรงคุณค่าและหายากที่สุด คาถาบูชาหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ตั้งนะโมสามจบแล้วกล่าวว่านะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา
พระรูปเหมือนลอยองค์ไม่ว่าจะรุ่นใดหรือองค์ไหน ผู้คนนับถือเพราะความศรัทธาและพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยคุ้มครองป้องกันภัยและดลบันดาลโชคลาภแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือเป็นเครื่องเตือนใจให้เรายึดมั่นในหลักธรรมทำดีต่อผู้อื่นรักษาจิตใจให้สงบและดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อที่แท้จริง
หากท่านศรัทธาในองค์หลวงพ่อขอเชิญร่วมคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวศรัทธาใต้คลิปนี้กันเยอะๆ และเพื่อไม่พลาดเรื่องราวแห่งความศักดิ์สิทธิ์มงคลแก่ชีวิต กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Eager of Know ไว้ด้วย